อ๋อ แล้วกันสามคนค่ะ
อันนี้คือเป็นความเชื่อของเขานะเหรอเขาจะต้มแบบนี้เลยนะครับโอ้โห
ใช่ค่ะลายเอ่อทั่วไปค่ะ
เคยเห็นแต่จำชื่อไม่ได้ยอจงอ๋อได้นะครับขออนุญาตคุณยายเลยนะ
ค่ะ ก็มานอนตรงนี้ทำพิธีต้มยาอะไรให้เขา
อันนี้คือชุดม้งแบบโบราณเนี่ยเหรอครับสวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่หมู่บ้านห้วยหานซึ่งเป็นหมู่บ้านของชนเผ่าม้งแล้วก็ให้น้องน้ำผึ้งสาวม้งท้องถิ่นมาพาเราเยี่ยมชมนะครับ รอบนี้ว่าจะพาเพื่อนๆมาดูบ้านเก่าที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันมาทักทายสาวงามของเราก่อน
ยาชงสวัสดีค่ะ
ยอจ งน้องน้ำผึ้งคนงาม
ค่ะ
พอดีว่าวันนี้เรายังอยู่ที่บ้านห้วยหานอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
คลิปที่แล้วเราไปดูประเพณีเป็นงานเล็กๆของหมู่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับมีแข่งกีฬามีอาหารแปลกตาซึ่งเราได้กินกันแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
รอบนี้อยากจะให้น้องน้ำผึ้งพาพี่ไปเที่ยวชมบ้านเก่านิดนึง
ได้ค่ะ
ครับซึ่งอยู่ บริเวณนี้
บริเวณนี้เลยค่ะ
โล
ใช่ค่ะ
ครับ
ไปเลยค่ะ
ครับไป โอ้โห เป็นหมู่บ้านเล็กๆของชนเผ่าม้งนะก็มีหลายหมู่บ้านนะครับนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้แอบเห็นบ้านหลังเก่าด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับไป โอ้โห วิถีชาวม้งก็น่าค้นหานะครับแล้วก็ เขาบอกว่าคนม้งหน้าตาดีเยอะมาก
ใช่ค่ะ
<laughs> เมื่อกี้ดูแบบไม่หวานไม่ไหวแล้วน้องพึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับ อ่ะเยี่ยมชมนิดนึง
กลิ่นธรรมชาตินะคะ
ครับ โอ้นี่ไงอันนี้คือ อนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับ โอ้หลังนี้ สวยเยอะเนี่ยครับน้องน้ำพึ่ง
ใช่ค่ะ อยู่ค่ะ
ครับ อยู่ใช่ไหม
อยู่ค่ะ
อ๋อ สังเกตว่าเขายังจะใช้ฟืนทำเป็นเชื้อเพลิงเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับไปไปเดินดูนิดนึงโอ้หลังนี้เก่าไหม บ้านก็จะเป็นฟากไม้ไผ่แล้วก็มีเอ่อมุงหญ้าคาแบบนี้นะครับนะครับ ยอจอง ครับสวัสดีครับ โอ้โหลองถามว่าเขาอยู่กันกี่คนครับตอนนี้
เล่นเยอะเชเลยเหรอนอ
哎，这那这出边背年都是，
อ๋อแล้วกันสามคนค่ะ
สามคนเหรออ๋อครับ
ใช่ค่ะ
背年都是
แล้ว ที่เขาแขวนข้าวโพด
啊，你们有没事啊？
ที่เขาแขวนข้าวโพดอยู่ข้างหน้านี่เขาเอาไว้ทำอะไรครับ
จะน้อยนี่แขวนอัวเจียว
nè mua một cái món này là đây.
อ๋อเหมือนแบบว่าเออเป็นความเชื่อค่ะแขวนไว้ให้เอ่อปลอดภัยจากโรคโรคภัยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอื
ใช่
มครับครับ
ค่ะ
อ๋อเป็นความเชื่อนะครับนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับนะครับ และน้องพึ่งครับ ไอ้ข้าวโพดเสร็จแล้วมีอะไรอีกครับเนี่ยครับ
ข้าวโพดเหรอคะ
ครับใช่ใช่
พวกเป็นพริกค่ะเป็นพริกเป็น พวกสมุนไพรพวกถั่วทั้งหลายค่ะ
อ๋อเป็นความเชื่อของที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
ครับโอ้โห
แขวนไว้แล้วปัดเป่าโรคภัยอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะจ้ะขออนุญาตคุณยายเข้าไปดูในบ้านได้ใช่ไหมครับ
ของแซ่จ้าเหรอ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อ่ะขออนุญาตดูนิดนึงนี่สังเกตว่าพื้นก็จะเป็นพื้นดินแน่นๆอย่างนี้นะน้องน้ำผึ้ง
ใช่ค่ะ
ครับ โอ้นะครับ มีสามขาด้วยอยู่ตรงนี้นะครับนะครับนี่อืม หมู่บ้านห้วยหานก็ยังมีอนุรักษ์ดั้งเดิมนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้แขวนอะไรครับน้องน้ำผึ้งฝากถามคุณยายหน่อยได้ไหมครับ
อันนี้ก็น้อยน้อยแขวนว่าเจียว
Anh có cứ ba ấy cái là cái gì nó.
อ๋อแขวนไว้เอามากินค่ะ
ฮะคืออะไรครับ
ก็เป็นเม็ดข้าวโพดแหละค่ะ
อ๋อมีข้าวโพดเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้าว ครับแขวนไว้กินนะ แล้วอันนี้เม็ด
น่าเอ่อเม็ดแตงแตงไทยหรือเปล่าคะอ๋อ
อ๋อแตงไทย
ใช่ค่ะ
ครับครับเอาไปปลูกใช่ไหม
ใช่
อืมครับ โอ้ขลังนะเนี่ยน้องน้ำผึ้ง
ค่ะ
โซนนี้ที่น้ำผึ้งเคยบอกให้พี่ใช่ไหมครับอะไรนะโซนที่ของขลังใช่ไหมเป็นความเชื่อ
ใช่ค่ะจะเป็นโซนเกี่ยวกับพวกบรรพบุรุษทั้งหลายอะค่ะเป็นความเชื่อเวลาเราทำพิธีอะไรเราก็จะใช้จุดนี้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ใช่
จะเป็นกระดาษทำไปที่แขวนวางไว้กับ ผนังบ้านแบบนี้นะครับนะ
ใช่ค่ะ
ครับ อ๋อเป็นความเชื่อนะที่บ้านน้ำผึ้งก็แขวนไว้เหมือนกัน
ใช่ค่ะที่บ้านหนูก็แขวนค่ะ
ครับอืมอ่ะ ขอขอเยี่ยมชมตรงนี้หน่อยนะครับทะลุอ่า ลำธารข้างหน้านู่นด้วยนะครับไป ขอดูนิดนึงนะจ๊ะครับ โอ้โห นี่แขวนตรงนี้ก็แขวนไว้ด้วยนะน้องพึ่งก็อันเดียวกันเนาะ
ใช่ค่ะปัดเป่าโรคภัยค่ะ
ครับ ปัดเป่าโรคภัยได้เป็นความเชื่อนะครับนะขออนุญาตดูนิดนึงโอ้ข้างหลังนี่ก็ มีที่เก็บของเก่าด้วยนะน้องพึ่งครับ
บางบ้านนะคะก็จะแขวนเป็นหนังวัวหนังควายไว้หน้าบ้านเลยนะคะ
เอ้าเหรอ
ใช่ค่ะแต่นี่เขาแขวนข้าวโพดค่ะ
อืม นี่แขวนข้าวโพดนะเป็นความเชื่อนะ
ใช่ค่ะ
เก่าๆไว้ตรงนี้เลยครับ โอ้ในบรรยากาศสุดๆเลยครับ
ตะกร้านี้นะคะเราจะใส่ไปทำไปสวนไปไร่ค่ะ
ตะกร้า ครับ อืม
แบกไว้ข้างหลังแล้วก็ใส่ฟืนบ้างผักบ้างต้นกล้วยบ้างอะไรค่ะแบกได้หมดเลยค่ะ
ตะกร้าบ้านของน้อง น้องน้ำผึ้งอะไรเรียกว่าอะไรครับภาษามง
เอ่อเก่าค่ะ
เกอร์เหรอ
ใช่ค่ะเก่า
ถ้าเป็นกะเหรี่ยงก็กึ
คืออ๋อ
อืมคล้ายๆกันเลยเนาะ
มงนี่เก่าค่ะ
เกอร์อืมครับครับครับโอ้โห
ใช่ค่ะ
อ่ะก็ได้วิธีกลับไปนะขอบคุณมากครับฝากขอขอบคุณคุณยายนะครับ ครับ
ใช่ว่าเจ้า
โอ้เจ้าโอ้เจ้า
Ờ, chú chào.
ครับขอบคุณมากครับ
เบบน YouTube เอง ไว้
อ๋อตรงนี้มีเลี้ยงไก่ด้วยครับ เล้าไก่เล็กๆตรงนี้นะครับ
Cái gì nó cha chị ra nó thổi
ข้างนอกก็จะเจอหลังเก่าอีกประมาณสองสามหลังเนาะ
ใช่ค่ะ
เจ้าของบ้านไปไหนแล้วครับเนี่ยครับ
เขาไปกรุงเทพค่ะ
เหรอ
เหมือนเอ่อพ่อเขาเสียแล้วก็แม่กับลูกเขาก็เลยไปเรียนกรุงเทพ
อืมครับครับตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่นะ
ไม่มีใครอยู่
ครับก็ขออนุญาตมาถ่ายทำหน้าบ้านหน่อยเนาะเพราะว่าบ้านเก่าแก่มากเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับโอ้สวยครับ โอ้หลังนี้น่าสนใจนะน้องพึ่งเข้าไปเดินเดินดูไป
ค่ะ
เดินดูนิดนึงครับ โอ้ นี่เป็นห้องครัวหรือว่าเป็นห้องอะไรครับ
ห้องครัว
ห้องครัวใช่ไหมครับโอ้ หลังแรกโอ้โอ้ <laughs> ก้อนหินขอโทษทีหลังแรกเขาจะเป็นแขวนอะไรนะ ข้าวโพดนะครับนะแต่ตรงนี้เขาจะแขวนตุ๊กตาไว้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นความเชื่อของเขานะ
ใช่ค่ะ ปัดเป่าโรคภัย พวกผีร้าย อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับครับตรงนี้ก็จะค่อนข้างจะ ขลังนิดนึงนะขออนุญาตเยี่ยมชมหน่อยนะครับไป
ค่ะ
อืม มีใครอยู่ไหมครับเนี่ย
เออน้องชัว เออเสียว่าตา
เออ เออ 太少看嘛，
อ๋อยายชองสวัสดีครับ
别这样嘛，
ครับขออนุญาตเยี่ยมชมนิดนึงนะ น้องน้ำพึ่งถามว่า
别这样嘛，
เขาอยู่กันกี่คนครับตอนนี้
คะ
เขาอยู่กันกี่คนนะ
เอ็นย้อนเจเลงอ่ะ
啊，
เอ็นย้อนเจเลง
别
เออ
别出来，
เออ
别这东，这这东我要去老一点，全部都他就就直接出个人，个人。
อ๋อเหลือยายคนเดียวค่ะลูกชายแกไปทำงานที่อื่นส่วนลูกสาวก็ไปแต่งงานแล้วนานๆก็มาหาทีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แสดงว่าหลังนี้คุณยายอยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ
โอ้
你
ฝากฝากว่าขออนุญาตเยี่ยมชมบริเวณห้องครัวหน่อยนะครับ
เออ ขอใช้ห้องครัว
เออ
เออเจ้า
ครับโอ้เจ้าโอ้เจ้าครับครับนี่
เออ
โอ้คุณยายอยู่คนเดียวนะครับน้องน้ำพึ่งสามขานะครับนะ
เพิ่งทำอาหารเสร็จเลยค่ะ
โอ้ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับนี่อะไรเอ่ย
来，
โอ้นี่แกงนะครับน้องน้ำพึ่ง
哦，那那
อันนี้เป็นแกงเอ่อต้มต้มผักค่ะต้มผักของม้งค่ะ
เหรอเขาจะต้มแบบนี้เลยนะครับโอ้
ใช่
ฟืนเป็นเชื้อเพลิงนะครับนะครับพื้นดินจะแน่นๆแบบนี้เลยแต่ละหลังนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้คือไม่ใช่ความเชื่อนะครับนะเป็น เอาไปปลูกหรือเปล่าครับ
ตากไว้เฉยค่ะไปเอาไปปลูก
ตากไว้เฉยเอาไปปลูกได้อยู่นะ
ใช่ค่ะ
โอ้ครับ โอ้โห ขลังอันนี้น้องน้ำพึ่ง
ใช่ค่ะมงเราจะชอบเอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรนะคะถังไว้เก็บน้ำใช่ค่ะ
<laughs> ครับ ครับครับ อืมจ้ะ
เพราะว่าบ้านเราชอบแห้งแล้งค่ะก็ต้องตวงไว้ไว้ใช้ยามจำเป็นค่ะ
ครับ เพราะว่าหลังจากหน้าหนาวก็จะเป็นหน้าร้อนหน้าแล้งนะนะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องแบบเก็บตวงน้ำไว้ใช้นะครับเออจ้ะ คุณยายกำลังปักผ้าม้งใช่ไหมน้องน้ำพึ่ง
ใช่ค่ะปักผ้าม้งจะมีสองแบบนะคะแบบเอ่อใช่แล้วจะมีแบบที่เป็นตรงลายตรงค่ะกับแบบที่ด้านหลังเป็นลายฉากค่ะอยู่ที่ความถนัดของเราค่ะ
มีแบบไหนครับ อ๋อ อืมอันนี้เป็นลายนะครับ
แต่ว่าข้างหน้ามันก็เหมือนกันนี่เป็นลายเอ่อทั่วไปค่ะ
ครับครับ
ใช่ค่ะ
อืมสวยมากเลยอะคุณยายเก่งมากเลยอะ
ใช่ค่ะ
น้องน้ำพึ่งบอกบอกนะว่าคุณยายเก่งมาก
เน้นก็ก็เก่งช่า
อืม
อืมนี่ต้องใช้สายตาในการมองนะคะถ้าหากการที่ยังปักผ้าได้แต่สายตายังดีอยู่
ครับ อ๋อครับครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เจ้าโอ้เจ้า
เจ้า
โอ้เจ้าโอ้เจ้าเก่งเก่งเก่ง
เออเออเจ้ากันน่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
你台湾哪？台湾去喏？
เต้ถ่ายว่า YouTube อ่ะ
哦。
สารคดี
อย่างบ้านนี้ก็เป็นเอ่อเสื้อ ใช่ค่ะเมื่อกี้ตุ๊กตา
อ๋อบ้านหลังเมื่อกี้ไอ้ข้างข้างหลังบ้านเราหน้าบ้านเมื่อกี้นี่หลังบ้านหรือเปล่า
บ้านนี้เป็นเสื้อ ค่ะ หลังบ้านค่ะ
หลังบ้านเป็นตุ๊กตาแต่ตรงเนี้ยเป็นเสื้อนะครับเนาะเป็นความเชื่อของชาวบ้านนะ
ใช่ค่ะ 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 แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะมาแขวนก็ได้นะคะก่อนแขวนเราจะมีพิธี
อ๋อ ครับ
พิธีก่อนค่ะ
อ๋อครับครับโอ้โหครับขอบคุณมากครับโอ้เจ้าโอ้เจ้าครับไปตรงนี้ก็เอาไปปลูกนะครับห้อยไว้นะข้าวโพดนะครับอืมนะครับก็เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับนะว่าชนเผ่าม้งเขาอยู่กันแบบนี้นะครับนะครับ
ใช่ค่ะ เจ้า ค่ะ
ส่วนคนรุ่นใหม่ก็เริ่มจะไปทำงานที่อื่นแล้ว
ใช่
ที่เหลือแต่ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่ที่บ้าน
ใช่ค่ะ
นะครับโอ้โหซึ่งหาดูได้ยากแล้วนะ
ใช่
ที่บ้านห้วยหานแห่งนี้ครับแล้วยังมีที่อื่นอีกไหมครับน้องน้ำผึ้งครับ
เอ่อบ้านแบบนี้เหรอคะ
ครับครับ
ก็มีโซนถัดไปแต่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นไม้แบบไม้เป็นแผ่นนะคะบ้านที่เป็นไม้แบบไม้ไผ่แบบเล็กๆก็จะมีน้อยแล้วค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อืมครับครับโอเคครับขอบคุณมากครับยอจงโอ้
ไม่ไรครับ
อ๋อเยี่ยมเที่ยวหน่อยนะครับ
กินแต่ข้าวเปล่าครับ
อ๋อข้าวเปล่ากับอะไรครับขออนุญาตดูหน่อยได้ไหมครับอ๋อกับพริกนะครับเนาะโอ้ขอบคุณมากครับแล้วได้ไปงานไปเที่ยวงานที่ห้วยห้วยหานไหม
ครับผม
ก็ไปแล้วน่าไปเช่า
งาน
ผมไปอ่ะ
อ๋อไม่ไปค่ะ
อ๋อไม่ไปครับโอ้เจ้าโอ้เจ้าขอบคุณมากครับโอ้โหครับอ่ะลงที่นี้ก็ได้นะครับ
เจ้า ค่ะ
ครับ
ตรงนี้เหรอคะ
ครับได้ได้อ่ะทักทายครูเอี้ยงหน่อยเนาะไม่ได้เจอเลยโอ้เจ้าย้อย
ค่ะ
สวัสดีเจ้า
จงเป็นไงมั่งนั่งรอในรถ
เจ้า
พอดีไม่มีที่จอดรถเนาะ
โซเฟอร์ ค่ะ
เมื่อกี้ไปดูบ้านเก่ามาโอ้โหขลังมากเลย
เจ้า
ครับ
เห็นป้าเขาขนพักขึ้นไปก่อน
ไม่เห็นครับ
ใส่เกลือ
ไม่ทันเห็นเลย
เอา
พอดี
สองคน
พอดีเมื่อกี้ดูห้องครัวโบราณนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแขวนของขลังอยู่หน้าบ้านเนาะ
ค่ะ
ครับไปน้องน้ำผึ้งไปต่อไหม
ไปต่อเลยค่ะ
ครับโอ้โหมุ่งหน้าสู่บ้านห้วยคุครับครับ
ซุ้มหมู่บ้านนะคะเบียร์
เอ่อซุ้มตัวนี้เขาจะมีไว้ทุกบ้านเลยเหรอครับน้องน้ำผึ้งครับ
ทำไว้เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายค่ะอย่างเช่นถ้าหากมีโควิดอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็จะทำไว้แล้วเพื่อจะแบบว่าไล่โควิดไปแบบช่วยรักษาปกป้องคนในหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะบางหมู่บ้านนี่เขาทำเป็นตุ๊กตาผียืนสองข้างทางก็มีเลยนะคะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
แอบวัว
อุดหนุนปลาหมึกย่างหน่อยไหม
ส้มตำ
อ่ะจอดตรงนี้หน่อยครับ มีของขายข้างทางนะครับบ้านห้วยคุนะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็มาที่ร้าน หมู่บ้านห้วยคุนะครับข้างทางก็จะมีของขายนะโอ้ น้องน้ำผึ้งครับอันนี้คือลูกอะไรนั่นเนี่ยแปลกมากเลยอ่ะ มันเป็นเหมือนมะเขือเลยอ่ะครับ
มันเป็นยังไงมาหูว่ามันเป็นของป่าแน่
โอ้แปลกมากเลยมันรูปทรงมันเหมือนของเล่นเลยนะ
อันนี้ก็ พี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ
ใช่ใช่พี่พี่เคยเห็นครับแต่ว่ามันพี่ไม่รู้จักชื่อครับ
เหมือนมะเขือเลยนะคะ
ใช่เหมือนมะเขือครับ
มะเขือการ์ตูนอะไรไม่รู้
ใช่แต่หนูก็ไม่รู้
อันนี้เขาเอาไปทำอะไรกินครับพอรู้ไหมครับ
อ่าไม่รู้อ่ะเขาเก็บมาแล้วเขามาไว้ตรงนี้เขายังไม่มาเอาเฉยๆอ่ะ
เนาะแปลกครับแปลกเนี่ยเคยเห็นแต่จำชื่อไม่ได้จ้ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับมันคล้ายๆมะเขือนะ
ค่ะ
อันนี้คืออะไรเผือกเนาะ
มัน
เผือกมัน
มัน
เผือกมัน
มันหรือว่าเผือกคะ
มัน
มันเหรอ
มันสำปะหลัง
มัน
อ๋อมันสำปะหลัง
มันติน อันนี้อ่ะนี่มันตินมีก็
เจ้าแม่ละค่ะแต่ว่าเขาขูดแบบ <laughs> หนูขูดดี
หักหมดแล้ว คนละแบบนะ
อ๋อเพราะว่ามันจะใหญ่ๆหน่อยนะครับอืม
นี่สับปะหลัง
แล้วก็ขายส้มตรงนี้นะครับ ครับ มีผลไม้นะแอปเปิล
ๆมาแอวหรือว่ามาหรือว่า
สับปะรด
ไม่เอางานปีใหม่เนี่ยเจ้า
แตงโม มาเที่ยวงานที่ห้วยหานนะครับที่แข่งกีฬากัน
อ๋อ
ครับ
ที่เขาแข่งกีฬากันข้าง
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ในร้านนี้ขายอะไรบ้างครับนะครับ
ไม่มีอะไรเลยขายแค่ปลาหมึกกับ พบกับ แอปปลากับข้าวตอนเย็นแม่ทำทำตอนเช้า
อ๋อ อันนี้แอปอะไรครับเนี่ยแอปปลา
แอปปลาปลานิลเจ้า
แอปปลานิลแล้วก็ที่ขายตัวนี้ก็เป็นปลาหมึกย่างนะโอ้ยหอมเลยเดี๋ยวอุดหนุนหน่อยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
ไม้สิบบาทค่ะ
ไม้ละสิบบาทกับน้ำจิ้มสามรสนะครับนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อขอไปเยี่ยมชมหน่อยนะครับ
น่าเอาเลยค่ะเลย
ครับอชอบน้องวัวมากเลยนะอ่ะเยี่ยมชมเนี่ยดุไหมครับเนี่ย
ชมเลย อะไรนะคะ
ดุไหมครับ
ไม่ดุค่ะ
อ๋อไม่ดุนะครับ โอ้นี่บรรยากาศข้างร้านนะครับนะเดี๋ยวเราจะ เยี่ยมชมหน่อยนึงครับ
พ่อน้องวัว
ครับ
ไปเอาเลยค่ะเข้าเลยค่ะ
ครับ
นี่ภาษามงเรียกว่ายู่นะคะวัว
ยูแปลว่าวัว
ใช่ค่ะยู่ค่ะยู่
อืม ยูวัวนะ
ใช่ค่ะ
กี่ปีแล้วครับตัวนี้ครับ
มาถึงปีก็หา
ยังไม่ถึงปีนะโอ้แต่ว่าตัวใหญ่ใช้ได้เลย
ตัวใหญ่ค่ะ
ครับ โอ้
โง่
อ่ะก็น่าจะใจดีอยู่นะครับนะครับ
มีน้ำ
เป็นหมายน้องไม่หาเนาะ
อืม
นะค่ะเป็นตัว
เป็นยังไม่สามตัว
อ๋อจะมาสั่งอ่ะ
ครับ
เออ
อ่ะสวัสดีจ้าป่ะเดี๋ยวอุดหนุนปลาหมึกหน่อยนะ
ค่ะ
ครับ อ่ะอุดหนุนปลาหมึกแม่ค้าหน่อยครับนี่
อืม
ครับตอนแรกนึกว่าขายก๋วยเตี๋ยวด้วยไม่ได้ขายเนาะ
ไม่ค่ะ
ครับ
หมู่บ้านใหญ่เหมือนกันเนาะคะ
ใช่ค่ะหมู่บ้านนี้ก็ใหญ่มากแต่ว่า
ที่นี่มีประมาณกี่หลังครับ
อ้าวจะแปดร้อย
ฮะ
แปดร้อยหลังใช่เยอะมากเลยค่ะ
แปดร้อยหลัง โอ้
ทางนี้ไปข้างบนทางฝั่งนู้นไปข้างล่างนู้นหมดเลย
เยอะเลยนะครับนะ
ใช่ใช่
ครับ
อ้าวแล้วตรงนู้นมีงานอะไรคะ
ไม่มีอ่ะเขามาตั้งสไลเดอร์ให้เราอ่อนเล่นเฉยๆว่าปีใหม่
อ๋อ นึกว่า
อ๋อ
ปี
มีงาน
หรือว่ามีงานนะ
ไม่มีงานปีนี้บ้านเราไม่มีปีใหม่เลย
ที่ห้วยคุไม่ได้ไม่ได้จัดงานเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
จัดงานแค่ห้วยหานอืมครับครับ
แปดร้อยกว่าหลังคาเนาะ
ครับอ่ะมาอุดหนุน
หมู่บ้าน
เยอะมาก
นิดนึง เยี่ยมชมนิดนึงครับ
ไข่หมูปิ้งค่ะ
อ๋อขายหมูปิ้งครับ
หมูปิ้งหมูปิ้ง
บริเวณรอบบ้านก็จะติดภูเขาเลยนะ
อ่ะไว้ตัว
อ๋อ
ร้านแบบ สวยเลยอ่ะ
ครับ ขายหมูปิ้งขายไส้กรอกเนาะ ครับ
แน่เขาที่ตัวมา
เป็นน้ำมันสามตัว
อืม
อ่าแต่มาสัก
ครับ น้องพึ่งสนใจไหม <laughs> ครับ
อิ่มเลยค่ะ
เอาอิ่มเลยเนาะผมยังสนใจไหม
เอาสักไม้เท่าไหร่คะ
ไม้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบบาทอะ
สิบบาท
เอาสองไม้ข้าวเหนียวนะคะ
ครับ
ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
อุดหนุนนิดนึงนะครับเนาะโอ้โหเนี่ยวิว
โอ้ดูวิวร้านสิ
วิวข้างหลังนี่มุมกว้างนะครับนะครับ อือหือ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเยือนที่ห้วยคุนะครับนะเมื่อกี้สอบถามบอกว่ามีแปดร้อยกว่าหลังเยอะมาก
ไม่ก็ มันเยอะแหละไม่ก็
เป็นหมู่บ้านใหญ่เหมือนกันนะครับเนาะ
บ้านใหญ่
ครับ อ่ะอุดหนุนก่อนข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ
หอมเลยอ่ะ ไม่อิ่มวันนี้กินทั้งวันนะ
เพื่อไปฝากให้ครอบครัวของน้องพึ่งเนาะ
ค่ะ
เอาฝากให้น้องอะไรนะ
น้องใหม่ดาค่ะ
<laughs> น้องใหม่เด้อ
ค่ะ
ยังยังเล็กอยู่น้องสาวยังเล็กอยู่นะครับ
น้องขาวค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ตรงนี้วิวสวย
เอาประตูบ้านเปิดอยู่เลยค่ะ
เยี่ยมชมหน่อยนะครับ น้องน้ำพึ่งเขามีความเชื่ออะไรนะครับ
ตรงนั้น
เนี่ยค่ะความเชื่อที่ที่แบบว่าปัดเป่าความช่วยเอ่อความชั่วร้ายอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
สวัสดีเจ้า
ยอจง
คุณยาย ยอดจอง
หรือว่าถ้าเราเป็นห่วงใครสักคนเราก็ทำพิธีถึงเขาได้ค่ะว่า
ครับ
ให้แบบเขาปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะเขาอยู่นอกบ้านเราก็ทำได้ค่ะ
อ๋อ ครับโอ้ที่นี่เขาเลี้ยง
ค่ะ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มีน้องหมาด้วยครับ นี่ไงเขาแขวนเหมือนเป็นหนังสัตว์แล้วน้อง น้องพึ่งครับ ทักทายคุณยายหน่อยได้ไหมครับ
มามาถ้าทางดุ
อ๋อโอเคโอเคโอเคไปถอยมาก่อน
เยอะจอ
ถอยมาก่อนจ้า <laughs> อ๋อ อยู่กับใครครับเนี่ยครับ
เป็นหมูให้หารอ เออไม่เยอะเชื่อเลยอ๋อ มีกันเจ็ดคนค่ะแต่ว่า
ครับ
สองคนเขาไปเรียน
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เหลือกันสามคนค่ะ
อืม ครับครับ
เนี่ยเราเรา
ครับ
ปักผ้าค่ะเย็บผ้าค่ะ
เอาปักผ้าอยู่อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตดูหน่อยครับนี่ปักผ้าอยู่ครับ
เออ
คนม้งนะคะส่วนใหญ่เวลาอยู่บ้านว่างๆชอบเอาผ้ามาปักค่ะเอาไว้ใส่ตอนไปการงานปีใหม่
โอ้ลายสวยๆเลย
ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับครับครับ
Ban đầu có cho
ค่ะ
cũng có chơi được ta
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
có có thấy tao có thấy tao có có đâu nè
โอ
นาก็เคสเตาใช่เหรอ
้
đâu nè đâu có có
อ๋อเขาบอกว่าอันนี้ก็เปิดได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อได้นะครับขออนุญาตคุณยายเลยนะ ผมชอบโซนนี้มากเลยอ่ะ
mất cha kia là số
อันนี้คือ
tay số mất cha kia
สามขาเตาอังโล่นะครับ เป็นห้องครัวเล็กๆแล้วมีชั้นวางนะครับ
cái sai bây giờ
โอ้ ครับ
ค่ะ
อันนี้เหมือนสมุนไพรเลยน้องน้ำผึ้งครับ
ใช่ค่ะ
ครับ โอ้ ของคุณยายนี่ไม่ธรรมดานะห้องครัวเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
มีเครื่องขลังโบราณแล้วก็มีกระดูกสัตว์ด้วย
พี่รู้จักอันนี้ไหมคะ
อันนี้คืออะไรครับ
ภาษาหมงเรียกว่าว้าค่ะ
อ๋อ คือคือถ้าเป็นภาษาบ้านพวกเราก็กระด้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ในภาษาม้งเรียกว่าว้าค่ะใช้ในการเอ่อเลือกเม็ดข้าวเปลือกออกค่ะ
วะ ครับครับ
ใช่ค่ะหรือว่าตากของก็ได้ค่ะ
ครับ นี่ นี่คือของหลายอย่างเลย
กินข้าวโต๊ะกินข้าวหรือว่าห้องนอนค่ะเก็บของข้างในค่ะ
อ๋อ ครับอืม
แต่ก็จะมืดมืดหน่อยนะคะ
ได้ได้ได้นี่นี่โต๊ะนั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้นะครับนะ
ใช่ค่ะ
ครับเมื่อกี้น้องน้ำผึ้งได้สอบถามมาว่าคนคนที่เหลือเขาไปไหนกันหมดครับ
เอ่อสองคนเขาไปเรียนค่ะ
ครับ
มีการเจ็ดคนเนาะสองคนไปเรียนแล้วก็สามคนเขาไปบ้านยายค่ะนี่ก็เหลือกันแค่สามคนค่ะ
ครับ อืม ครับครับเนี่ยแล้วก็สังเกตว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ มีทุกบ้านเลยเนาะ
ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวจะอลังการหน่อยค่ะ
ก็คือคล้ายๆกันใช่ไหมครับ
คล้ายๆกันค่ะแต่ว่าอันนี้ดูแล้วเหมือนกับว่าเจ้าของบ้านเขาจะเอ่อทำพิธีทางพิธีกรรมม้งเป็นนะคะ
อืม
ว่าสังเกตว่าเขาจะมีเอ่อตัวทำพิธีเนี่ยค่ะ
ครับ ครับครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีเขาควายด้วยค่ะใช้กันทำพิธี
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
เราก็จะดูออกว่าเจ้าของบ้านเขาทำพิธีเป็นค่ะ
อืม โอ้โฮ นี่คือเขาอลังการงานสร้างมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นตัวระฆังที่เขาใช้ตีกันในการทำเอ่อทำพิธีเหมือนกันค่ะส่วนตัวนี้ก็เป็นใช้ในการทำพิธีเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ
เขาจะใช้สั่นสั่นค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรครับ
เอ่อใช้ในการฮูปลีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบสมมติว่าคนป่วยใช่ไหมคะคุณหมูจะเชื่อว่าเขาถูกผีหรือว่าถูกสิ่งชั่วร้ายลากวิญญาณไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการมาฮูปลีเพื่อให้คนที่ทำเป็นนะคะไปแบบไปไปไปเขาเรียกว่าไปตามวิญญาณกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ โอ้โฮโอ้โฮ
ใช่ค่ะ
โอ้ น้องเพิ่งให้ความรู้
คือหนูก็ไม่รู้ว่าเขาไปตามเขาเห็นหรือเปล่าแต่ว่าปกติในหนังที่ดูก็คือเอ่อไสยศาสตร์ที่เขาทำเป็นนะคะเขาจะไปตามเดินไปในทางของเขาอะค่ะแล้วก็ไปตามมาค่ะ
ครับ อืม อืม ครับๆอืมขอบคุณมากครับ
ใช่
น้องน้ำผึ้งให้ความรู้ดีมากเลยอะ เราคุณยายคุณป้าเข้าใจดีมากเนาะ ครับ แล้วก็ขออนุญาตแล้วนะครับนะ นี่บ้านก็ยังรักดั้งเดิมแต่หลังคาปรับเปลี่ยนแล้วนะน้องน้ำผึ้งนะ
ใช่ค่ะ
เป็นกระเบื้องไปแล้วนะครับ ตามยุคตามสมัยครับ ไฟฟ้าก็เข้าถึงนะ โอ้โฮ ชอบมากครับน้องน้ำผึ้ง
ค่ะ
ครับนี่โซนนี้ นี่บอกว่าคุณยายเขายังนอนตรงนี้อยู่นะน้องน้ำผึ้ง
เอ่อนอนข้างในค่ะแต่ว่าตรงนี้จะเป็นแบบที่นอนเล่นเวลากลางวันอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันสว่างกว่าด้วย
อ๋อ ครับๆขอบคุณมากครับ
นะคะก็มานอนผิงไฟก็ได้ค่ะ
อืม
เจ็บป่วยอ๋อตรงนี้เขาใช้ทำพิธีค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะพิธีเผื่อคนป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มานอนตรงนี้ทำพิธีต้มยาอะไรให้เขากินด้วยค่ะ
อ๋อ ครับๆๆโอ้โฮน้ำผึ้งให้ความรู้พี่มากเลยอะ
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับนะ ส่วนใหญ่ก็จะมีสมุนไพรต่างๆเนาะ
ว่าเราเรามาติดเตาไอ้โต๊ะตังแต่นั่นแต่แต่แท้ว่ามันนั่นแต่เสียมามาเจกวนรถตามในแต่พอเราคือโต๊ะ
อ๋อตอนนี้ก็คือยายเขาป่วยเขาไม่ค่อยสบายก็บางทีนอนง่ายๆก็นอนที่นี่ได้ที่ที่นี่ด้วยค่ะแล้วก็ก็ทำอาหารกินนี่สบายๆเลยค่ะแต่ไม่ค่อยอยู่ข้าง
อืม ครับ อืม
อีจ่า
ใน
อ
อีจ่าจงต้องมามาปื้อตัวตีละ
ื ม
ค่ะเดี๋ยวมืดๆก็ค่อยไปนอนในในบ้านค่ะกลางวันก็มานอนเล่น
อ๋อ จ้ะๆ โอ้คุณยายขอบคุณมากครับอัวเจ้า
ขอบคุณค่ะ โอ้เจ้าค่ะ
อัวเจ้ามา
เออ
สโนไปย่อย
ครับ ครับ
นายชิเนะ
อ๋อนี่คืออะไรอ่ะ
แต่ก็อันแต่ก็ ยอมาฮะเตตัวน้ามาละเลย เตาด้าด้านหล่อเจนเตาด้าตัวด้า
อ๋อ
อาจารย์
ค่ะ ค่ะเป็นเอ่อความเชื่ออย่างหนึ่งก็คือ
นั่นมาตัวด้า ด้านชายนั่นน่ะ
เอ่อ ใช้ในการไล่ผีอย่างเงี้ยค่ะผีคล้ายๆดาบถ้าผีมาแล้วก็แบบ
เอ้า
จริงเหรอคะ
ปัด
เอ้า
ปัดเป่าผีอย่างเงี้ยค่ะ
ความเชื่อนะ
ใช่
โอ้โห
โอ้โหได้ความรู้เยอะแยะมากมาย
ค่ะ ปัดเป่าความชั่วร้ายอย่างงี้ด้วยค่ะ
ครับครับ
ใช่ค่ะไล่ผีอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นน่ะ
เคยใช้หรือ
ครับครับ
เป้ากัน
ยังคะ เคยใช้อยู่ก่ะคุณยาย
เออเคย
โอ้
<laughs>
ได้นะ
ครับ
ใช้ได้
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับนี่ที่นี่ก็จะใช้
แม่เนี่ยก็จะแม่วันนั้นไงแม่วันนั้นไงแม่ตัวด้านแต่
เป็นกระดาษแขวนแล้วก็เป็น
ค่ะ
เตานะเจ็ดจ้ะ
ใช่ค่ะแม่แม่เขาบอกว่าทำพิธี
ดอกเบี้ย
อืม
เป็นค่ะเราใช้มีดอันนี้ในการตีผี
อ๋อ
แม่ไม่รู้ท่านนั่นไง
ฟันผี
อ๋อ
ลูกเป๋ลูกนี่มันใช้ต่อ
ค่ะ
แต่แม่
ครับครับ
อันนี้เมื่อกี้อยู่ในบ้านที่ที่เมื่อกี้หนูบอกค่ะก็
ให้จ้ะ
ครับ
ใช้ทำพิธีค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับครับ
เก่งมาก
เก่งมากเลยขอบคุณมากครับโอ้โห
แต่มีอยู่พวกพวกเจไม่มาจ้างแต่จะละได้น่าเจตัวน่าเจได้เขียเลย
อ๋อ
ครับ
บางทีเด็กร้องไห้ในบ้านแบบร้องไม่หยุดอย่างเงี้ยค่ะเราเอามีดอันนี้มาฟันอะไรหน้าบ้านอย่างเงี้ยค่ะมันเด็กก็จะหยุด
หยุดเลย
เออ
ร้องไห้ค่ะ
จ้ะ ครับครับ
โอ้โห
โอ้โหได้ความรู้กลับไปเลยขอบคุณมากครับคุณยายขอบคุณครับโอ้เจ้าโอ้
พระเจ้า เออ
เออ
เจ้าครับไว้มาเที่ยวหาใหม่นะครับ
เออ 我叫นะ
ครับโอ้โห
我叫ลูกไปดีๆนะ
ครับขอบคุณครับนี่โอ้โห
ค่ะ ความรู้ใหม่
ประทับใจครับความรู้ครับความรู้ครับ ไปเดินทางเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันยามเย็นนี้ครับ
รูปรูปนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ
ฮะ
อ่ะตรงไหนนะดูหน่อยดูหน่อยอ่ะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่ก็แค่ลูก
ไม่ใช่
ฮะ
น้อยอยู่ตู้ตู้ที่อ้อลูก
อันนี้เป็นของเอ่อลูกชายคนที่สองของยายเขาอะค่ะ
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เขาเขาเป็นความเชื่อของเขาใช่ไหมครับตรงไหนครับเป็นรูปนะครับนะ
ใช่ ตรงนี้ก็เป็นความเชื่อค่ะนี่ก็เป็นความเชื่อค่ะ
ครับนี่นะ
ใช่ค่ะ
ป้องกันอะไรคะ
อ๋อ
ให้ลูกคนอ่ะ
เหมือนประมาณว่าช่วงโควิดอะค่ะ
ครับ
คนในหมู่บ้านเป็นกันใช่ไหมคะก็จะใช้เนี่ยค่ะเอ่อเป็นความเชื่อในการปัดเป่าโควิดออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อจ้ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหรอบนี้จัดเต็มเลยน้องน้ำผึ้ง
ใช่ค่ะ
<laughs> ได้ความรู้มากมายครับ
ค่ะตอนแรกที่ทำหน้าบ้านก็คือล้วนปัดเป่าความชั่วร้ายทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ ครับ
อ๋ออันนี้คือลูกชายเขาไปอิสราเอลแล้วค่ะ
โอ้เหรอแล้วไม่มีใครอยู่แล้วหลังนี้
ใช่ค่ะ บ้านหลังนี้ชิบะเนงยอไปอ่ะอ๋อเหลือแต่ลูกสาวลูกชายแล้วก็ภรรยาลูกชายค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคครับโอ้เจ้าโอ้เจ้า
พระเจ้าเนี่ยได้
<laughs> ครับ
เออ
โอ้โห
ไปกันเถอะ
ไป น้องเพิ่งเดินดีๆนะจ๊ะ <laughs> ครับชันนิดนึงครับ
ไป
ครับลงลื่นนะจ๊ะ
ค่ะ
ไปจ้ะ
โอ้ยอ่ะ
มีผักกาดมีต้นหอมผักชี
มีทุกอย่างเลย
อันนี้ผักอะไรนะถั่วลันเตาเหรอ
เออถั่วลันเตา
อ๋อครับ ภาษามงมีชื่อไหมครับนี่
แล้วน้องเบวิจาเนาะ
ตอนจีเตาหม้อ
อ๋อตอนตอนจีเต่าหม้ออ๋อเต่าหม้อค่ะ
เตาหม้อ
เตาหม้อเตาหม้ออืม
เตาหม้อลูกไข่หูจัก
ก็ เอามาขาย ข้างทางกันแบบนี้นะได้บรรยากาศดีครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ครับ สวัสดีครับยอยจง
น้ำชม
อันนี้คือชุดม้งแบบโบราณเนี่ยเหรอครับ
ชุดโบราณเลย ค่ะ
เหรอโอ้
บางคนเขาก็ใส่ชุดม้งอย่างนี้เป็นชีวิตประจำวันเลยนะคะ
ครับสวยนะเนี่ย
ทรงผมก็ใช่เนาะ
ครับ
ใช่เลยค่ะ
โอ้โหชอบมากเลยนะ
คุณยายไปไหนคะ
ใส่หมวก
นี่ไปพาลูกไป เที่ยว
อ๋อบ้านอยู่นู่นเหรอคะอ๋อค่ะเขาถ่ายรูปรูปลงนะคุณยายสวยมาก
ครับ ครับอืมสวยมากเลยนี่ แบบเรียบง่ายเลยเนาะ
ค่ะเรียบง่ายค่ะ
ครับ ครับดอกหญ้าเอาไว้ไปใส่ไส้หมอนนะครับโอ้โหออกตามข้างทางสวยมากครับ มีสองแบบนะครับแบบทำไม้กวาดนะ